ก็ก สวัสดีครับผมนั่นเต็ม วันนี้อยู่ในแบบ มาเวทผนึกมาร จุ๊บอืมอืมอืม อืม
เดินกัน
อืม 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 ต้นใบเทียบมาก็คือนี่ ฮะเจ้ ฮ่า ปาน ปัง จ้วง ทุบ ตาย ไอ้ท่าที่สองนี่คือท่าเคาน์เตอร์ อยู่เฉยๆก็อืม อืม แล้วก็โบทต่อเลย อืมอืมอืม อืม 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 เงียบ อืม อืม ปัง ฮึด แต่แปลกทำไมไม่ตายเพราะหัวไม่หาย ฮู อืม อืมฮึดตุ๊บอืม อืม เน่ เน่อืม อืม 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 เปียงเปียง เอ๊ะ อืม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  อืม ลงไป อืม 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 อืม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  แต่งงอย่างหนึ่งคือเนี่ยมันปกติใช่ไหมไม่มีตัวอะไรมาพันแต่พอแปลงร่าง
はい。
แม่งไอตัวเชี่ยนี่มาจากไหน
勝負はこれからだろう。
ซึ่งถ้าถ้าเนี่ยแม่งโคตรเจ๋งเลย แล้วแม่งบางครั้งมาไปโดนด้วยนะ โง่มาก ถ้าทำนี้มามึงไม่ปกติละ โอ้ม ตึ๊บชึง โอ้ยแม่ง แม่งแม่งวางไม่ได้สักที อืม โอ้ กูโดนใส่วางไงวะให้แม่งโดน ซึ่งการวาร์ปแต่ละครั้งมันยากมาก เลยนะเพราะ อืมอืมอืม แม่ง Bro what the fuck อืม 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 ไอ้กูวาร์ปไปหลายรอบไม่ไม่โดนสักรอบ อืม ไอ้ อืม อืม ปี ไอ้ โป่ง อืมเอ๋ อืมอืมโป่ง ผมอืม พุ่งมาโจมตีกูดิ เดี่ยวอืม จับที พุ่งไปอ๋อ อืม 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 เนี่ย อืม อืมไปอืมอืมอืมคอมโบโปรวัตตับอืมใช้หนึ่ง อืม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  อืม อืม
はい。勝負はこれからだろう。
เมื่อกูทำไงกูต้องใช้รถ Bro what the f อืม ไม่อยู่ตรงหน้าเองนี่นะ อืม ตายซะ ใช้กูไป โมไปทำซี่โมทำซี่แม่งไม่โดนอีกแล้ว อืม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  อืมพื้นระเบิด เรามึงตาบอดเลยมึงอยู่ใกล้ๆเนี่ย อืมอืม มอไซค์ระยะประมาณไหนวะ โอเค ถ้าถ้าคุณท่านมาดูคลิปนี้นะ ผมจะเป็นคนอังกฤษท่านคงไม่รู้หรอก แต่ที่แน่ ไอ้ท่าที่หนึ่งปรับใหม่ ไม่ไม่เคยเดินไม่ไม่เคยโดนใคร ไป ไปกันเลย โอเค มาอยู่ในแมปนี้ต่อ แมปนั้นไอ้เนี้ยไม่ใช้ท่าหนึ่งไม่ไม่เคยโดน ไม่ควรเอามาอย่างตรงเนี้ยแบบเนี้ย ไม่ได้เอาแบบนี้ไม่ใช่แบบนั้น ตัวใหม่ที่อัพมา คือภาค ซีโร่เพราะกูไม่ได้ดูตัวเพราะกูไม่ได้ดูในอนิเมะเรื่องนี้ อืมอืมมิกะ อืม ไอ้ห้าสี่เนี่ย เราเลือดก็นอน เราเลือดลดมันจะหิวให้อืม เออ อืมโอเค อืม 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 โอเค อืม อืมอืมค่ะ ทิ่มเลย อืม ฮึ ฮึปิง อืม โบแบบเด็กๆฮึด ว่ำ โอ้โหไม่ลอยเลย ฮึด อืม อืม โอ้ ไอ้ท่าไอ้ท่ามิกาเนี่ยมันมันมีค่า ค่าที่เลือดถ้ามันเหลือน้อยๆแล้วมันจะใช้ ฮึ ไปยัง อืม เออนั่นแหละเอาเซิร์ฟเอาเลยเอาเลยเอามาถือกูแหลกไปเลย ตัวเสกนี่กะมา อืม ไอ้ท่าเนี่ยมันมีอันติด้วยไอ้เนี่ยโอเค โอ้โห นี่มันเสียงดังนี่มันเบาผมนี่ผมเบาสุดแล้วนะเนี่ย อืม ชีเลน ไซเลน อืมอืมอืม เตะ เนื้อ เงี้ยว อืมใส่เลย เชง อืมอืม อืม อืม เล่นซับ มือถือกูค้างเลย โอ้ยโอ้ยหน่วงหน่วง อืม อืม ไม่มีอะไรลงช่องแล้วก็เอาคลิปนี้มาลง อืมอืมอืม อืม นี่ อืม ร้อนติเลย อืมอุ้ย อืม อิดกัน ว้า ปู อืมบาดแผลที่กลางหลังความหมายของนักดาบ อืม สองที่ตาย อืมไฟขึ้น แม่แม่อืม อืม พวกมีทางพวกมีทาง
はい。
เนี่ย
勝負はこれからだろう。
อืม อืม ชิง มันต้องแบบเนี้ยไม่ใช่แบบนั้นว้าวว้าววัวเลย ไปจ้วง เออ จ้วง จ้วง ตาย หายไปซะ โล มือ ตายห่าซะมึง สองทุ่มละ กูต่อ โอเค ก็ เหมือนที่อาจารย์นั้นตัดไปแบบ แบบพิเศษ ก็สวัสดีด้วยครับ แมปสุดท้ายที่ให้ผมมาดังได้คือแมป draw I can fuck you I เก่าเต่า ดูดู เออ เอ้ยอะไรเนี่ยของโลกหุ่นเหรอ Let's roll boy. <laughs> What? Bro, what the f- Let's go, bro. มานี่ เพื่อนรอกูด้วย เอา โอ้ ไม่เก็บของเร็วกว่ากูอีก สิบ เดี๋ยวเพื่อน มาที่เนียน แมน
เป่าบอกวง เออไปเอาน้ำมาให้ยายหน่อยไป ไปเอาเอานี่มา
ก็ได้ เพื่อน ไม่ได้บ้างหรอ โอ้นี่ กูเห็นไม่ทัน เอื้อ กลับมาเล่นเพื่อหายคิดถึง แล้วกูก็ตายเหมือนเดิม โดนห้องปลอม
ไปเอาน้ำมาน้องแต่หมอน้ำให้ยายกันอ่ะ
ผมก็เอาไม่ได้นะ โอเค ที่ผมไม่เล่นให้หายคิดถึงเท่านั้นอ่ะ ผมไม่ได้เล่นนานแล้ว โอเค คือผมไม่ได้หายคิดถึงแค่นั้น ก็ขอจบเพียงนี้ครับบายเฮียฮู้